5 อันดับทีมเต็งแชมป์ยูโร 2024 หลังผ่าน 2 นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่ม สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะก็เจอเจ๊ดำแล้วก็ toon united เรา featuring กันแบบนี้เช่นเคยเป็นประจำทุกวันทุกสัปดาห์เลยก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ เอ้ายังอยู่ในช่วงทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 เหมือนเดิมนะพวกแกนะวันที่เจอัดเนี่ยก็ผ่านรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ไปครบหมดแล้ว แล้วเกมที่ 3 ก็กำลังจะเริ่มเตะด้วยนะ ตอนนี้ก็มีสเปนโปรตุเกสแล้วก็เยอรมันที่เข้ารอบไปเรียบร้อยนะจ๊ะซึ่งถ้าใครที่ติดตามข่าวมาตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นเนี่ยนะพวกแกจะเห็นแล้วเรื่องของเต็งแชมป์อะไรต่างๆมาบ้างทวนกันอีกทีอังกฤษเต็ง1ฝรั่งเศสเต็ง2เยอรมนีเจ้าภาพเต็ง3สเปนเต็ง4โปรตุเกสเต็ง5แต่ล่าสุดร้านรับพนันถูกกฎหมายต่างประเทศเขาได้มีการปรับใหม่อีกครั้งไว้พวกแกโดยเอาฟอร์ม2นัดแรกมาอ้างอิงด้วยมาดูกันว่า5เต็งตอนนี้หลังจากปรับมาแล้วมีใครและอยู่อันดับไหนกันบ้างไปดูกันจ้า อันดับที่ 5 ยังเป็นโปรตุเกสเหมือนเดิมนะพวกแกนะที่แม้ว่าจะการันตีเข้ารอบไปด้วยชัยชนะ2นัดรวดเข้าไปเป็นแชมป์กลุ่ม F แล้วก็ตามเนี่ยนะนัดหน้าก็สามารถ rotation ลองตัวใหม่ๆให้โอกาสดาวรุ่งได้อย่างเต็มที่ไปเน้นอีกทีก็คือรอบ 16 ทีมได้เลยนะจ๊ะซึ่งจากสายนั้นก็มีโอกาสจะเจออันดับ 3 ที่ดีที่สุดจากกลุ่ม ABC ซึ่งก็อาจจะยังไม่ได้ตึงอะไรมากแต่ก็ถือว่าผิดคาดเหมือนกันนะที่ยังอยู่เต็ง 5 เพราะตัวนักเตะคุณภาพ world class เลยมีให้เลือกใช้ไม่แพ้กับทีมอื่นนะปรับเล่นได้หลายแผนถึงแม้เกมแรกจะตะกุกตะกักไปบ้างแต่ชื่อชั้นของนักเตะก็ดีพอที่เป็นแชมป์ยูโรได้ไม่ยากอันดับที่ 4 ก็ยังเป็นทีมชาติสเปนอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะที่แม้ว่าจะเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเหมือนกันนะแต่อันดับยังไม่ได้ขยับเท่าไหร่ถ้าเกิดไปดูเรื่องอัตราจริงๆถือว่าเยอะกว่าตอนแรกพอสมควรอย่างตอนก่อนเริ่มเนี่ยสเปนถูกมองว่าชื่อชั้นขุมกำลังดูไม่เท่าไหร่เด็กไปมั่งแก่ไปมั่งแต่พอเล่นจริงกลายเป็นว่าลงตัวเฉยเลยเว้ยทั้งในส่วนของเด็กที่ขึ้นมาเป็นตัวหลักอย่างลามีนยามาลที่มีความเร็วความสดพร้อมกระชากสร้างความอันตรายในฝั่งขวาแล้วก็นิโก้วิลเลียมส์ที่พร้อมเผาเครื่องแนวรับในฝั่งซ้ายเช่นกันนะล่าสุดเป็น Man of the Match ด้วยกดอิตาลีของเจ๊ยับเลยสู้กันแทบไม่ได้เลยตรงกลางก็แน่นปึกเลยมีโรดรีปักไว้ตัวมีเปดรีคอยครองบอลเคลื่อนบอลให้แต่ตัวที่เจ๊เซอร์ไพรส์มากคือฟาเบียน รุยส์นั่นเองนะที่เล่นดีมากภาพรวมสเปนปีนี้ดูอันตรายกว่าตอนยูโรและบอลโลกรอบก่อนพอสมควรถ้ายังสดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆใครเจอด้วยมีเหนื่อยแน่ๆอันดับที่ 3 ถูกปรับลดมาแล้วจ้ะสำหรับทีมชาติอังกฤษอดีตเต็งหนึ่งโอ้โหไม่ปรับก็ไม่ไหวนะพ่อนะเกมแรกที่ว่าแย่ว่าเหนื่อยยังถูไถมาได้เจอเกม 2 เข้าไปหนักกว่าเก่าทั้งที่อุตส่าห์นำเขาได้ก่อนเนี่ยนะแต่ก็ลงไปเน้นเกมรับจนโดนตีเสมอแถมเล่นไปเล่นมากลายเป็นคู่แข่งอย่างเดนมาร์กดีกว่าซะอีกด้วยนะทั้งฟอร์มทีมโดยรวมหรือแม้แต่ฟอร์มนักเตะส่วนตัวยังหาคนโดดเด่นไม่ได้เลยตอนนี้แฟนบอลต่างประเทศคือด่าเซาเกตกันอย่างเมามันบางคนบอกว่าปลดมันกลางทัวร์นาเมนต์ไปเลยแต่ความเป็นจริงมันก็คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแหละนะสรุปก็คือผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกับการเป็นเต็งหนึ่งลุ้นแชมป์แม้แต่นิดเดียวนี่ลงมาอยู่เต็ง3ก็ถือว่าเกรงใจกันเยอะแล้วล่ะส่วนตารางคะแนนตอนนี้ก็โชคดีที่เดนมาร์กเสมอเกมแรกเลยยังมีแต้มน้อยกว่าอังกฤษที่มีไป4คะแนนโอกาสเข้ารอบยังสูงอยู่เพียงแต่ว่าจะเข้าไปในอันดับ1 2 3 เท่านั้นเองนะซึ่งต้องบอกว่าอย่างเงี้ยการเป็นแชมป์กับรองแชมป์มีผลมากเลยพวกแกเพราะถ้าเป็นแชมป์กลุ่มจะลงไปเล่นสายที่เหมือนจะตึงน้อยกว่านะแต่ถ้าจบเป็นรองแชมป์มีโอกาสจะเข้าไปดวลกับเยอรมันในรอบ16ทีมทันทีเพราะฉะนั้นขั้นแรกอย่ามองถึงแชมป์จ้ะมองแค่ว่าเอาเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้ก่อนนะจ๊ะเซาเกตจ๋า อันดับที่ 2 เป็นเจ้าภาพอย่างเยอรมนีนะที่พูดตามตรงให้เป็นเต็งหนึ่งยังได้เลยเพราะเป็นทีมที่ผลงานดีสุดในทัวร์นาเมนต์นี้เลยก็ว่าได้นะจ๊ะนัดแรกกดสกอตยับเยินนัด 2 ก็ชนะฮังการีสบายแถมนัดเมื่อคืนนี้นะก็เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เข้ารอบไปเป็นแชมป์กลุ่มเรียบร้อยเนี่ยนะจ๊ะไม่ได้สวยแค่สกอร์อย่างเดียวนะวิธีการเล่นแท็กติกของนาเกิลส์มันนี่ก็โหดมากคุมเกมเหนือคู่แข่งได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตัว wonderkid ของทีมอย่างฟลอเรนเวียสแล้วก็จามามูเซล่าก็เล่นร่วมกันอย่างไหลลื่นนะฟอร์มจี๊ดกันทั้งคู่ตำแหน่งอื่นๆก็ดีนะอย่างแม็กซี่มิทเทิลสแตทนี่เล่นดีมากแบ็กซ้ายนะจ๊ะแต่ว่าที่สุดในหัวใจของพี่แจ้และของเจ๊เลยก็คือโทนี่โครสนะได้มาเติมตรงกลางนี่สมดุลเพื่อนเล่นง่ายจ่ายบอลออกให้เพื่อนซ้ายขวาเนียนกริปตอนนี้เข้ารอบเรียบร้อยจ้ะซึ่งถ้าดูฟอร์มแบบนี้แล้วเนี่ยนะแม่สบายแล้วจ้ะรอบต่อไปและเต็งหนึ่งก็เหลือทีมเดียวนั่นคือฝรั่งเศสที่แม้ว่าฟอร์มการเล่นโดยรวมอาจจะรู้สึกน่าผิดหวังไม่แพ้กันโดยเฉพาะในเรื่องเกมรุกที่ผ่านมา2นัดยังไม่มีนักเตะฝรั่งเศสยิงประตูได้เลยนะลูกที่ได้มาก็คือแม็กซี่โวเบอร์นะจ๊ะของออสเตรียเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองแต่ถ้าดูในเกมเนี่ยนะฝรั่งเศสก็ยังมีคุณภาพในการครองเกมเหนือคู่แข่งอยู่ขาดแค่จังหวะสุดท้ายที่พอเอ็มบัปเป้จมูกหักไปนัด2ยิ่งกลายเป็นคุณภาพในการจบสกอร์มัน drop ลงแล้วก็เล่นเก้ๆกังกันด้วยนะถ้าเกิดกลับมาครบๆด้วยคุณภาพของนักเตะประสบการณ์กุนซือมันไปได้อยู่แล้วพวกแกขนาดกองเต้ที่คนบอกว่าหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหหมดยังไงยังโหดอยู่เลยคิดว่ากูรูร้านปูต่างๆก็คงตัดสินจากตรงนี้แหละก็เลยยังยกให้ฝรั่งเศสเป็นเต็งหนึ่งพวกแกคิดเห็นยังไงลองจัดกันมาดูนะจ๊ะว่าเต็งแชมป์ในสายตาพวกแกเป็นใครก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มของเรา Toon United featuring กันแบบนี้ทุกวันทุกสัปดาห์นะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วขอให้มีความสุขสนุกกับยูโร 2024 ต่อไปไปเว้ย